สำคัญเลยก็คือความแซ่บนะคะ <laughs> ค่ะจะเห็นบทบาทของนักแสดงนำทุกท่านนะคะ ในละครที่เป็นละครน้ำดีนะคะ แต่ว่ามันเป็นละครที่น้ำดีแต่แซ่บในสไตล์ช่อง 8 ค่ะ
เผ็ดมันบันเทิง
ใครมาเจอกับใครสิคะคุณปอ
การโคจรนะครับผมมาเจอกับสามดารารุ่นใหญ่เลยก็มีพี่แอนสิเรียมพี่ออยธนาแล้วก็พี่อ่ำอมรินทร์
ไม่เคยเห็น3คนนี้มาเคยเล่นละครคู่กันมาก่อนเลยนะ
ใช่บอกเลยว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่จริงๆแล้วเขาเพิ่งเจอกันเนี่ยมีการตรวจกันก่อน
มีการตรวจก่อนเข้ากอง
วันนี้เนี่ยที่ทุกคนเห็นคือเขามาเวิร์กช็อปเขาเรียกว่าเป็นอุ่นเครื่องมาซ้อมดูอ่านบทละครว่าโอเค character ไปได้ด้วยกันไหมมีอะไรที่ต้องปรับต้องแก้ตรงไหนไหม
ครับผมเพราะว่ากำลังจะมีละครนะครับชื่อเรื่องว่ามงกุฎกรรมโดยผู้จัดคนเก่งนะครับพี่เอ๊ะอิสริยาจริงๆพี่เอ๊ะเนี่ยทำละครเรื่องไหนก็คือเรตติ้งแบบพุ่งตลอดเลย
คือตอนเขาเป็นนางเอกเขาก็เล่นละครดีมากเลยนะสมัยเขาอยู่ช่องอีกช่องหนึ่งอ่ะ คือเล่นละครแบบแต่ละเรื่องคือปังทุกเรื่อง
จริง
พอผ่านมารับบทผู้จัดช่อง8เชื่อไหมว่าเรื่องไหนพี่เอจับเรื่องนั้นดังเรื่องนี้ต้องจับตามองเลยว่าแอนสิเรียมอ่ำอมรินทร์แล้วก็ออยธนามาเจอกันเรื่องนี้แล้วดราม่าเข้มข้นด้วยนะ
เป็นดราม่าใช่ไหม
ยังมีคนอื่นอีกนี่พี่ปอโอ้โหนักแสดงเยอะมาก
มีคุณภูมิภูริพันธ์นะครับผมมีน้ำตาลทิพย์นรี ฟิล์มฉัดดาวแล้วก็คุณจอยนฤมลนะครับ
ถูกต้อง
พี่จอยนี่มาทุกเรื่องนะช่วงหลังเนี่ยนะฮะก็เป็นดาราสาวท่านหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะอยากฟังจังเลยว่านักแสดงเขาคุยอะไรกันบ้างอ่ะตอนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ย นะฮะเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
สำคัญเลยก็คือความแซ่บนะคะ <laughs> ค่ะจะเห็นบทบาทของนักแสดงนำทุกท่านนะคะ ในละครที่เป็นละครน้ำดีนะคะ แต่ว่ามันเป็นละครที่น้ำดีแต่แซ่บในสไตล์ช่อง 8 ค่ะ ความเซอร์ไพรส์ที่สำคัญที่สุดคือบทค่ะ มันเป็นบทที่มันเป็นความรักของมันมีรักที่หลากหลายอะค่ะรักแบบครอบครัวเนาะรักแบบชายหญิงนะคะ แต่ว่ามันสำคัญคือชีวิตตัวละครมันพลิกอะมันมีพลิกมันไม่นิ่งเลยอะแต่ละตอนที่ดำเนินเรื่องไปนะคะ นอกจากบทที่สำคัญแล้วก็คือการถ่ายทอดของนักแสดงวันนี้ตัวเองก็ยังรู้สึกแบบดีที่ว่ามันมีความหลากหลายของนักแสดงนะคะ ที่มารวมกันในเรื่องเดียวกันค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้ทำงานกับทางช่อง 8 คือก็เคยได้รับการติดต่อมาบ้าง แต่ว่าด้วยจังหวะและเวลาที่ยังไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็น พออ่านบทแล้วก็ชอบเลยอะค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับกับเรื่องนี้ที่ตัดสินใจเล่นนะครับ ก็คือว่างก่อนเลยนะครับ ในคิวนี้ว่างจริงๆนะครับจันทร์อังคารพุธแล้วก็คิดว่า โอ้โห เรื่องนี้มันน่าจะสนุก
โดยรวมแล้ว ชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็รู้สึกว่าสนุก แล้วก็มีอะไรในนั้นด้วย แล้วก็เชื่อว่าทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคน ผมว่ามันจะผลักดันให้เรื่องนี้มันสนุกได้
น่าดูมาก
ครั้งแรกน่าดูเพราะว่า
ดราม่าด้วยนะ
ดราม่าแล้วเขาบอกว่าจะมีการ cast แบบนักแสดงที่มาเล่นเป็นบทของลูกของพี่แอนสิเรียมในเรื่องก็คือบทหมวยแล้วก็มนตรีเนี่ย
อุ้ยพี่เล่นเป็นหมวยได้ไหมอ่ะ
ได้
อยากเล่นเป็นหมวยอ่ะ
ล่าเราหมวยจะตาย หน้าเราหมวยจะตายดูยังไงไม่หมวยก่อน
เขาบอกว่าวันแรกเวิร์กช็อปนี่ก็คือฟาดฟันกันแล้วนะ
ถูก
แสดงว่าในเรื่องนี้มันต้องแซ่บมากนะ
แน่นอนเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะคะ
อยากดูแล้วว่า
ถูกอยากดูแล้ว
ติดตามได้ทางช่อง8นะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอดูกัน
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ค่ะ
เผ็ดมันบันเทิง